สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้แก้วกะโค้งสุดท้ายนะคะ มื้ออื่นกะได้มีโชคมีลาภกันแล้วก็ไปดูลอตเตอรี่กันแล้วนะคะ จั่งใดแก้วนำโชคฝากกดไลค์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ให้แก้วนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็มื้ออื่นนี่ก็ขอแก้วก็ขอให้ทุกท่านได้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อค่ะ มีโชคมีลาภกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดนาแล้ว ผู้ใดเมื่อยนาบ่ค่ะ ให้สิมาจ้างแก้วก็ได้เด้อค่ะ จ้างแก้วไปดำนาก็ได้ แก้วก็ดำเป็นอยู่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> นะคะ แต่ว่าสิดำนาอิหยังก็มาเสี่ยงโชคกันก่อนนะคะ จั่งใดเลขที่แก้วให้ก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็มักตัวใด ฝันตัวใด ชอบคือกันบ่จั่งซี้นะคะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์บุญเพิ่นให้มานะคะ ก็คือเลขสามตัวเนี่ยสองชุดนะคะ แล้วก็เลขสองตัวสองชุดคือกันนะคะ เดี๋ยวแก้วสิเขียนลงนี่ให้นะคะ ทุกคน จั่งใดกะแก้วก็ขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเด้อค่ะ ผู้ใดมีทุกข์มียากก็ขอให้หมดทุกข์เด้อค่ะ ให้มีบ่หลายก็ซื้อได้นะคะ เสี่ยงโชคเด้อค่ะ ลอตเตอรี่สักใบก็ได้นะคะ ทุกคน ยังไงก็ เขาก็หยุดพักเคิ่งมื้อแล้วก็นะคะ มาเสี่ยงโชคกันก่อน สำหรับคนมักตัวเลขเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ จั่งใดก็ถ้าเลขคือกัน ฝันแล้วฝันแม่น คือกันกับแก้ว คือกันกับอาจารย์บุญ คือกันกับพ่อหนาน ก็จัดไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ความตื่นเต้นอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ นะคะ ทุกคนเป็นความหวังของเฮานะคะ เป็นความหวังของเฮา ความตื่นเต้นของเฮาพร้อม แก้วก็ดีใจมาก เวลาวันที่ 1 กับวันที่ 16 เนี่ย แก้วมักๆ เด้อค่ะ แก้วมัก <laughs> แก้วมักความตื่นเต้นค่ะ ความตื่นเต้นที่แบบได้ลุ้นได้หยังจั่งซี้นะคะ จั่งใดก็ อันที่แก้วก็ลงคลิปขาดๆ ตอนๆ ก็บ่ได้ เพราะว่าแก้วมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ พอจะลงโค้งสุดท้ายนี่ค่ะ จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มักตัวใดตามตัวนั้นนะคะ นะคะ แล้วก็ฝากน้องใหม่นำนะคะ ฝากน้องใหม่นำเด้อค่ะ บ่แม่นน้องใหม่ค่ะ น้องแก้วนำโชคค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องใหม่ไปหาบ่เจออีก เขาเจ้าว่าหาน้องใหม่
อาจารย์ท่านก็ให้เลขนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ อาจารย์ท่านให้เลขมาแล้วนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวนี้ท่านให้ 836 นะคะ แล้วก็ 034 นะคะ ส่วนเลขสองตัวให้ 55 กับ 65 นะคะ ของอาจารย์บุญนะคะ ชอบเหมือนกันก็ตามเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ